โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ เก้าห้าสอง มีชื่อนี้มีผู้ได้เห็นได้ยินและรังเกียจด้วยอาจาระวิบัติ แต่ภิกษุนั้นแหละบอกแก่ภิกษุว่าท่านผมมีผู้ได้เห็นได้ยินและรังเกียจด้วยอาจาระวิบัติ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุหวังอยู่ ครั้นถึงวันอุโบสถหนึ่งสี่ค่ำหรือหนึ่งห้าค่ำ เมื่อบุคคลนั้นอยู่พร้อมหน้าสงฆ์พึงประกาศในท่ามกลางสงฆ์ด้วยได้เห็นได้ยินและรังเกียจว่า ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า บุคคลมีชื่อนี้มีผู้ได้เห็นได้ยินและรังเกียจด้วยอาจาระวิบัติ ข้าพเจ้างดปฏิโมกข์แก่เธอ เมื่อเธออยู่พร้อมหน้าสงฆ์ไม่พึงสวดปฏิโมกข์ดังนี้การงดปฏิโมกข์เป็นธรรม อย่างไรภิกษุชื่อว่ามีผู้ได้เห็นได้ยินและรังเกียจด้วยทิฏฐิวิบัติ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้มีผู้ได้เห็นได้ยินและรังเกียจด้วยทิฏฐิวิบัติ ด้วยอาการด้วยเพศด้วยนิมิตเหล่าใด ภิกษุเห็นภิกษุที่มีผู้ได้เห็นได้ยินและรังเกียจด้วยทิฏฐิวิบัติ ด้วยอาการด้วยเพศด้วยนิมิตเหล่านั้น ก็ภิกษุไม่เคยเห็นภิกษุที่มีผู้ได้เห็นได้ยินและรังเกียจด้วยทิฏฐิวิบัติ แต่ภิกษุอื่นบอกแก่ภิกษุว่าท่านภิกษุมีชื่อนี้มีผู้ได้เห็นได้ยินและรังเกียจด้วยทิฏฐิวิบัติ ก็ภิกษุไม่เคยเห็นภิกษุที่มีผู้ได้เห็นได้ยินและรังเกียจด้วยทิฏฐิวิบัติเลย แม้ภิกษุอื่นก็ไม่ได้บอกแก่ภิกษุว่าท่านภิกษุมีชื่อนี้ ภิกษุนี้มีชื่อ มีผู้ได้เห็น ได้ยินและรังเกียจด้วยทิฏฐิวิบัติ แต่ภิกษุนั้นแหละบอกแก่ภิกษุว่าท่านผมมีผู้ได้เห็นได้ยินและรังเกียจด้วยทิฏฐิวิบัติ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุหวังอยู่ ครั้นถึงวันอุโบสถหนึ่งสี่ค่ำหรือหนึ่งห้าค่ำ เมื่อบุคคลนั้นอยู่พร้อมหน้าสงฆ์พึงประกาศในท่ามกลางสงฆ์ด้วยได้เห็นด้วยได้ยินด้วยรังเกียจนั้นว่าท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า บุคคลมีชื่อนี้มีผู้ได้เห็นได้ยินและรังเกียจด้วยทิฏฐิวิบัติ ข้าพเจ้างดปฏิโมกข์แก่เธอ เมื่อเธออยู่พร้อมหน้าสงฆ์ไม่พึงสวดปฏิโมกข์ดังนี้ การงดปฏิโมกข์เป็นธรรม การงดปฏิโมกข์เป็นธรรมหนึ่งศูนย์ประการนี้แล พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรม แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เงี่ยโสตลงสดับรับฟัง และน้อมนำไปปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียงว่าลงสูตรได้หรือไม่ เข้ากันได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ แก้ไขดับทุกข์ให้เราได้หรือไม่ ชี้หนทางพ้นทุกข์ที่ถูกต้องจากสังสารวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิดบนวัฏสงสารนี้ให้แก่เราได้หรือไม่ ผู้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงหนิงนางเก้าเจ้าพระแม่หนิงสีวลี รัศมีโชติหรือพระแม่อือขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ เก้าห้าสาม ค่ะ